ษาไปในชีวิตของโยบเนาะ ว่าโยบเคยเป็นชายผู้ที่มั่งคั่ง ใหญ่โตที่สุด ในบรรดาชาวตะวันออกนั่นก็ค่ะในความมั่งคั่งของโยบเนี่ยเขามีฝูงสัตว์เป็นหมื่นๆตัว นะมีฝูงแกะฝูงลาฝูงโค แต่ว่าในวันหนึ่งนะเขาก็ต้องสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปในพริบตาเดียวรวมถึงลูกๆที่น่าฮักของโยบแห่ง10 คน นะคะ และมานานหลังจากเหตุการณ์การสูญเสียนั้นเนี่ย โยบก็ดันมาล้มป่วยอีก ด้วยฝีมันก็ค่ะที่เกิดขึ้นทั่ว ร่างกายของโยบ ก็ทำให้โยบได้ ทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัส นะทั้งร่างกายและก็จิตใจจนแทบจะเอาชีวิตมารอดเลยนะคะ และก็ข่าวร้ายของโยบนี่ก็กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะโยบเป็นคนโด่งดัง นะคะเพื่อนๆของโยบที่อยู่ไกลออกไปก็ ต่างมาเยี่ยมโยบด้วยความฮักเนาะด้วยความห่วงใยหวังว่าการมาของเขาจะช่วยบรรเทาความทุกข์ของโยบได้นะเขามาเพื่อที่จะปลอบโยนมาเพื่อที่จะปลอบใจโยบแต่ตลอดพระธรรมโยบที่เขาอ่านกันมาเนี่ยมีการโต้ตอบระหว่างโยบกับเพื่อนของโยบ3ยก4ยกเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงคะเมื่อเพื่อนของโยบมาแล้ว ได้รับการปลอบโยนก็ค่ะ มาได้รับการปลอบโยนเลยมากค่ะมาถูกซ้ำเติม นะเพื่อนของโยบมากดดันโยบนะบอกว่าไหนมีบาปอะไรอย่างสารภาพมานะพูดออกมานะคะมีบาปอะไรอย่างซ่อนเร้นไว้เขามาปลักปำโยบนะว่าโยบเป็นคนบาปหนาต่างๆเป็นคนชั่วต่างๆนะทำให้โยบได้เจ็บปวดเขามาต้อนโยบ คือจนมุมทุกครั้งที่พูดกัน3ยก4ยกที่ผ่านมาดังนั้น ความเจ็บปวดของโยบเนี่ย มันจึงบ่ได้เป็นเพียงแค่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับโยบเท่านั้นบ่ได้แค่การสูญเสียที่โยบได้รับหรือเป็นความเจ็บปวดทางร่างกาย ที่โยบต้องทนทุกข์ จากการป่วยไข้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้โยบเจ็บปวดแห่งอย่างหนึ่งก็คือเจ็บปวดจากคำพูด ที่บั่นทอน โยบได้รับคำพูดที่บั่นทอนจากเพื่อนก็ทำให้โยบ เจ็บปวด และการที่โยบจะรื้อฟื้นกลับคืนสู่สภาพดีนั้นนะคะแอมก็คิดว่า ด่านสุดท้ายที่โยบจะต้องผ่านการทดสอบ นั่นก็คือเรื่องของการยกโทษ เรื่องของการเอื้ออภัย โยบอาจจะต้องเอื้ออภัยแก่เพื่อนๆของเขาที่มากล่าวร้ายมาปลักปำ มากล่าวโทษโยบตลอดทั้งเล่มพระธรรมโยบเลย พระเจ้าได้สั่งให้เพื่อนของโยบนะคะได้นำวัวนำแกะ มาหาโยบ ในบทที่42ในข้อที่7ถึงข้อที่9มาดูด้วยกันนะคะพระเจ้าตรัสกับเอลิฟัสชาวเทมานบอกว่าความพิโรธของเราพุ่งขึ้นต่อเจ้าและต่อสหายทั้งสองของเจ้า แห่งบางฉบับหนึ่งก็จะบอกว่าเราโกรธพวกเจ้ามากเลยนะคะ เพราะเจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้องดังโยบผู้รับใช้ของเราได้พูดเพราะฉะนั้นจงเอาวัวผู้7ตัวและแกะผู้7ตัวไปหาโยบผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องเผาบูชาสำหรับเจ้าทั้งหลายและโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเผื่อเจ้า ที่พระเจ้าได้สั่งอย่างนี้เนี่ย ก็เพื่อที่อยากจะให้มีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้น นะระหว่างโยบและกับเพื่อนๆของเขามันมีความคัดเคืองใจความขุ่นเคืองในใจต่อกัน และหลังจากที่โยบมีการเคลียร์ใจแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าพระเจ้านำโยบกลับคืนสู่สภาพดี พระเจ้านำโยบรื้อฟื้นกลับคืนมาโยบได้รับพระพร พี่น้องค่ะในการให้อภัยเนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องของการฝืนธรรมชาติเนาะยิ่งในปัจจุบันน่ะในทุกวันนี้การให้อภัยหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ยากเพราะอย่าง เพราะหนึ่งเขาอาจจะ คิดว่าการให้อภัยมันเป็นเรื่องของความอ่อนแอ คนอ่อนแอเท่านั้นที่จะให้อภัย นะมีเพียงคนอ่อนแอที่จะยกโทษให้กันง่ายๆและความอ่อนแอนี้มันจะทำให้คนที่ ทำผิดเนี่ยไม่ได้รับบทเรียนดังนั้นเราต้องเข้มแข็งเอาไว้เราต้องใจแข็งเอาไว้เราต้องเข้มงวดนะดังนั้นคนที่มองว่าคนที่ให้อภัยจะกลายเป็นคนที่อ่อนแอคนมาเข้มงวด นะและก็ทำให้คนที่ทำผิดไม่ได้รับบทเรียนเลยอย่างที่สองอาจจะเป็นไปได้ที่เขาคิดว่าใครก็ตามที่ยอมยกโทษให้คนอื่นง่ายเกินไปคนนั้นแหละจะถูกเอาเปรียบ คนนั้นจะเสียเปรียบยิ่งยกโทษให้ง่ายๆจะถูกเล่นงานซ้ำๆนะทำให้เจ็บปวดในเรื่องเดิมๆนะดังนั้นก็จะทำให้คนที่ ใจกว้างก็บ่กล้าที่จะเปิดใจบ่กล้าที่จะ เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนมีใจอ่อนโยนเป็นผู้ที่เพราะคิดว่าคนที่ให้อภัยง่ายๆจะเป็นคนที่เสียเปรียบ นะถูกทำร้ายจิตใจเรื่อยๆ และก็ทำให้คนที่ทำผิดมาเห็นคุณค่าเลยของการยกโทษของการอภัย ที่เราได้ให้อภัยไปแล้วในชุดความคิดอย่างนี้เนี่ยมันจึงเปลี่ยนสังคมทุกวันนี้ ให้กลายเป็นคนที่ใจแคบ นะคนบ่กล้าที่จะ หยิบยื่นคนบ่กล้าที่จะให้โอกาสบ่กล้าที่จะให้อภัยคนง่ายๆต้องมีเงื่อนไข1 2 3 4ถ้าจะให้อภัยต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะถ้าจะให้โอกาสเราก็จะมองว่าคนนี้จะตอบสนองโอกาสที่เขาให้เนี่ยได้ดีแค่ไหนเราจะมาพิจารณาและเราจะค่อยให้โอกาสแล้วเราจะยกโทษให้ใครหรือมายกโทษให้ใครนั่นก็ค่ะแต่พระเจ้าได้บอกโยบว่าให้ยกโทษกับเพื่อนๆของเขาและการยกโทษของโยบนี้ ไม่ได้เป็นการยกโทษที่มันมีการแสดงออกมาใจนะคะพระเจ้าให้โยบอธิษฐานอวยพรแก่เพื่อน พระเจ้าให้โยบอธิษฐานอวยพรแก่เพื่อนด้วยปากของโยบเองให้โยบเปล่งเสียงออกมาอวยพรแก่เพื่อนผ่านออกจากปากของโยบที่อย่างต้องทำอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ออกมาจากปากก็จะออกมาจาก ใจ ถ้าโยบยังมีใจคัดเคืองต่อเพื่อนโยบอะสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อคนนั้นได้อย่างเต็มที่อย่างเต็มปากเต็มคำและอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราอวยพรใครคำอธิษฐานที่ออกมาจากปากของเราคำนั้นมันจะย้อนเข้าไปและชำระจิตใจที่ขุ่นเคืองของเรา นั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราอธิษฐานเพื่อศัตรูนั่นก็ค่ะ อวยพรแก่ผู้ที่เคี่ยวเข็ญ นะอวยพรแก่คนที่ทำร้ายเรา เพราะอย่างเพราะสิ่งนั้น มันดีต่อตัวเราเอง คำอวยพรของเราที่เราอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญคนที่ทำร้ายจิตใจเราคำอวยพรนั้นแม้เราจะพูดออกไปแต่หูของเราได้ยินคำอวยพรนั้น และมันจะย้อนกลับเข้าไปชำระใจของเราทลายกำแพงความขุ่นเคืองในใจนั้น พระเจ้าจึงสอนให้เราให้อภัยและใครก็ตามที่บ่ให้อภัยคนนั้นบ่ได้เพียงแต่ต่อสู้กับจิตสำนึกตัวเองเท่านั้นนะแต่ต่อสู้กับพระเจ้าตัวเองนะคะ การให้อภัยมันหมายถึงการที่เราจะมามีอย่างติดค้างในใจกันอีก การให้อภัยเราจะมาติดใจเราจะมาคาใจ บ่ใช่ว่าให้อภัยแล้วเหรอแต่ยังมองหน้ากันบ่ได้อีให้อภัยก็ค่ะ ก็ยังบ่ได้เฮือการให้อภัยมันก็ค่ะ ก็ให้อภัยแล้วแต่ว่าเจอหน้ากันก็ยังรู้สึก แปลกๆบางอย่างรู้สึกยังค้างคาบางสิ่งนี่ก็บ่ใช่การให้อภัยการให้อภัยคือการที่เราจะมามียังติดค้างในใจอีก มันเป็นเหมือนกับการที่เราทำความสะอาดบ้านเนาะเราเอาสิ่งสกปรกออกจากบ้านเอาขยะที่อยู่ในบ้านออกไปฝังข้างนอกนั่นก็ค่ะ และการให้อภัยบางทีมันก็เป็นเหมือนกับการถอนสมอเรือขึ้นเนาะ ได้ทำให้เรือมันเคลื่อนหน้าไปได้มันไม่ได้ หยุดอยู่กับที่ที่เดิมนั้น การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยบางอย่างทำให้เราก้าวหน้าเคลื่อนไปข้างหน้าได้การให้อภัยเนี่ยพี่น้องคะมันมาจากรากศัพท์คำเดียวกันกับคำว่าพระคุณนะคะ การให้อภัยมีรากศัพท์เดิมมาจากคำว่าพระคุณ และพระคุณคืออย่างไรคะ พระคุณคือการที่เราได้รับในสิ่งที่เหมาะสมควรจะได้รับ คนที่บอกคู่ควรจะได้รับเลยสิ่งนี้แต่กลับได้รับอันนี้คือพระคุณ และการให้อภัยก็มาจากรากศัพท์คำว่าพระคุณก็คือว่าการที่เรายกโทษให้แก่คนที่บ่สมควรจะได้รับการยกโทษ แต่เขายกโทษให้ฟรีๆเลยนะ เขาบ่สมควรจะได้รับการยกโทษแต่เขาสมควรที่จะถูกลงโทษด้วยซ้ำ แต่เขายกโทษให้กับเขา อันนี้ก็คือการยกโทษมาจากรากศัพท์ของคำว่าพระคุณการยกโทษนั้นมันเป็นเหมือนการปลดล็อกชีวิต เป็นการปลดปล่อยชีวิตเป็นการปลดล็อกของชีวิตของเราเองมันเป็นสิ่งที่ดี ต่อตัวเราเองนะคะเพราะมันจะเป็นการปลดปล่อยนักโทษคนสำคัญออกมา คนสำคัญนี่ไม่ใช่เขานะเฮานะ เฮานี่แหละนะคะเราจะปลดปล่อยตัวเองจากความขุ่นเคืองในใจปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธความแค้น ความวุ่นวายใจความไม่สบายใจมันเป็นเหมือนกับการที่เราจะยกสมอเรือขึ้น และเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เราไม่ได้จมอยู่กับที่เดิมนั้น จมอยู่กับความผิดหวังจมอยู่กับความเสียใจ แต่เมื่อเราได้ยกโทษ เราได้ให้อภัย เรามาแก้แค้นเรามาแก้เผ็ด สิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าก็คือพระพรนะคะ เราจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า เมื่อโยบได้ทำการเคลียร์ใจกับเพื่อนๆแล้วในข้อที่10ของบทที่42พระเจ้ารื้อฟื้นนำโยบกลับคืนสู่สภาพดีในข้อที่10บอกว่าไดค่ะ บอกว่าและพระเจ้าทรงให้โยบกลับสู่สภาพดีเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่าน พระเจ้านำโยบกลับคืนสู่สภาพดีเมื่อโยบอธิษฐานเผื่อสหายของเขา เมื่อโยบผ่านด่านสุดท้ายคือเรื่องของการยกโทษการให้อภัยโยบได้รับการรื้อฟื้นโยบได้รับการอวยพรและพระเจ้าประทานให้โยบมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อน พี่น้องคะบางทีด่านสุดท้าย ประตูบานสุดท้ายก่อนที่เราจะก้าวไปสู่พระพรอาจจะเป็นเรื่องของการให้อภัยบางคนก็ได้ อาจจะมีประตูบานสุดท้ายที่เรายังแบบเปิดออก อาจจะมี วิกฤตอาจจะมีปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราหลายคนอาจจะผ่านวิกฤตได้ด้วยท่าทีที่ดี ด้วยมุมมองที่ดี แต่ลองสำรวจดูว่า มันมีประตูบานสุดท้ายในชีวิตของเราก่อนที่เราจะรับพระพรเรื่องของการให้อภัยก่อนบางคนไม่ได้ปลดล็อกตรงนี้ไขกุญแจอันนี้เปิดกุญแจอันนี้สักเตื้อเก็บมันไว้ไม่ยอมถอนสมอเรือออก นะทวงมันไว้อยู่ที่เดิมอย่างนี้พี่น้องลองยกสมอนี้ขึ้น จากเรือของท่านและปล่อยเรือเคลื่อนไปข้างหน้าจะเจอพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เป็นพระพร2เท่าที่พระเจ้าจัดเตรียมเอาไว้นะคะอ่านต่อในข้อที่11และพี่น้องชายหญิงของโยบและบรรดาผู้ที่รู้จักท่านมาก่อนได้มาหาท่าน และรับประทานอาหารกับท่านในบ้านของท่านและเขาทั้งหลายสำแดงความเห็นอกเห็นใจและเล้าโลมท่านด้วยเรื่องเหตุร้ายทั้งสิ้นซึ่งพระเจ้านำมาเหนือท่านและต่างก็ให้เงินแผ่นหนึ่งกับแหวนทองคำวงหนึ่งแก่ท่านก่อนหน้านี้ มันมีใครมาเยี่ยมโยบเลยมั้งคะ หายหมดนะคะคนที่เห็นโยบก็ถุยน้ำลายใส่ นะแต่วันนี้เมื่อโยบได้รับการรื้อฟื้นทุกคนก็กลับมาหาโยบนะคะและพระเจ้าทรงอำนวยพระพรชีวิตบั้นปลายของโยบมากยิ่งกว่าบั้นต้นของท่าน และท่านก็มีแกะ 14,000 ตัวในบทที่1นี่มีกี่ตัวคะแกะ ครึ่งหนึ่ง 7,000 ตัวนะคะ มีอูฐ 6,000 ตัวในบทที่1นี่มี 3,000 นะคะวัว 1,000 คู่นะคะ และลาตัวเมีย 1,000 ตัว ท่านมีบุตรชาย7คนและบุตรหญิง3คนด้วยนะข้อ15ในแผ่นดินนั้นทั้งสิ้นไม่มีหญิงใดงดงามเท่าบรรดาบุตรสาวของโยบ และบิดาของเขาได้ให้มรดกแก่เธอพร้อมกับพวกพี่ชายและน้องชายของเธอ ต่อจากนี้ไปโยบมีชีวิตอยู่อีก140 ปี และได้เห็นบุตรชายของท่านหลานเหลนของท่าน4ชั่วอายุคน และโยบก็ได้สิ้นชีวิต เมื่อท่านแก่ง่อมทีเดียว โอ้พี่น้องคะพระพร2เท่า ใครอยากได้บ้างคะ สำรวจประตูบานสุดท้ายของท่านค่ะเปิดมานึกออกอาจจะเป็นแค่เรื่องของการยกโทษให้บางคนก็ได้อาจจะเป็นไปได้ พี่น้องคะในพระธรรมโยบขอบคุณพระเจ้าหลายอย่างที่เขาได้ศึกษาในพระธรรมโยบมีบทเรียนมากมายในพระธรรมโยบแต่ตลอดทั้งเล่มเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพูด การหนุนใจนะคนที่ทนทุกข์แม่ก็ค่ะที่เราศึกษามาตลอด ในพระธรรมโยบ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการที่เราจะพูดกับคนที่ทุกข์ใจ นะคนที่สูญเสียคนที่เจ็บป่วยเรารู้ว่าเราจะมีท่าทีอย่างใดเราจะพูดอย่างใดคำไหนที่เราจะควรจะพูดคำไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงในเวลาที่เราไปเยี่ยมคนป่วยอันนี้เราได้เรียนรู้จากบทเรียนของเพื่อนโยบมาแล้วนะว่าอันไหนที่มาได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านอกจากเรื่องของวิธีของการพูดการเยี่ยมเยียนคนหนุนใจการสูญเสียแล้วเนี่ยเรายังได้ศึกษาเกี่ยวกับ การเรื่องของการเอื้อภัยด้วยนะการปลดล็อกบางอย่างในชีวิตของเราเพื่อที่เราจะก้าวไปสู่การรับพระพร แต่ยังหมดเพียงเท่านั้นพี่น้องเมื่อเราอ่านมาถึง บทสุดท้ายจนถึงจบพระธรรมโยบเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แอมได้รับอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของความผิดพลาดในอดีตนะการสูญเสีย ความล้มเหลวในอดีตเนี่ยมันมาได้เป็นตัวกำหนดจุดจบของอนาคต บางทีเราจะมองว่าชีวิตของเราคงบรรอดแล้วอ่ะ คงมาถึงแค่นี้มันล้มเหลว มันดูเหมือนมันจะฟื้นขึ้นมาได้แต่เมื่อเราอ่านพระธรรมโยบตอนนี้จะเห็นเลยว่าจุดจบ บ่ได้อยู่ที่ปัจจุบันนะคะ ว่า มันสำเร็จหรือมันล้มเหลวแค่ไหน ความสูญเสียในอดีตหรือในปัจจุบันมาได้เป็นตัวกำหนดว่าอนาคตที่รอเราอยู่มันจะเป็นแบบนี้ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้ เมื่อเราอ่านพระธรรมโยบเราเห็นว่าโยบก็ตกต่ำลงเรื่อยๆนะคะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตละ แม้แต่ร่างกายของโยบเองใครมองแล้วก็ดูว่าคงจะมารอดแล้ว นะคงจะตายวันนี้วันพุธแน่นอนแต่พี่น้องคะนั่นยังไม่ใช่จุดจบนะคะ ยังไม่ใช่จุดจบถ้าชีวิตของโยบเปรียบเหมือนต้นไม้เนี่ย เขาก็จะเป็นต้นไม้ที่ เขียวสดเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์จำเริญแต่ในขณะที่เขาสมบูรณ์ จำเริญอยู่นั้น โยบก็ถูกตัด โยบถูกโค่นลงอย่างฉับพลันนั่นก็ค่ะ แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่ถูกตัดแหมเมินมันจะแตกกิ่งใหม่ มันจะงอกขึ้นใหม่ ซึ่งต้นไม้ที่บ่เคยถูกตัดเลยเนี่ยอันนี้มันจะโตช้า มันจะใหญ่จ้า และบางทีต้นที่มันดูเหมือนโตเต็มที่แล้วนะคะ มันจะชะงักนะมันจะโตกว่านั้นบ่ได้ นะมันจะไกลกว่านั้นบ่ได้ มันจะชะงักมันจะคงสภาพของมันไว้แต่ว่าต้นไม้ที่ถูกตัดเนี่ยบางทีเราก็คิดว่าโอ้มันเสียเวลาเนาะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยอะ ต้องนับศูนย์ใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่ดูเหมือนมันเสียเวลาแต่จริงๆแล้วพี่น้องค่ะมันทำให้แตกกิ่งใหม่ ที่ โตเร็วกว่าเดิม นะขยายไปได้ไกลกว่าเดิม ด้วยซ้ำพี่น้องค่ะพระเจ้าที่ ทรงฮักเฮา บางทีพระองค์ก็จะอนุญาตให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับเฮาเนาะ บางอย่างอาจดูเหมือนว่า เฮาแบบมันเป็นสิ่งที่เฮาไม่ได้ปรารถนา ไม่ได้เป็นสิ่งที่เฮาชอบใจ นะเหมือนแอมที่เจอโรคมะเร็งอ่ะถามว่าชอบใจก็ไม่ได้ชอบใจแล้วตกอยู่ ในความทุกข์หนักมากเลยในช่วงนั้นแต่ว่า โรคมะเร็งมันเปลี่ยนมุมมองแอมบางอย่าง ปรับความคิดบางอย่างปรับนิสัยบางอย่าง นะผ่านการถูกริดถูกตัดนี้ ก็ถ้าถามโยบว่าโยบ พอใจก็ นะ กับสิ่งที่พระเจ้า ตัดโยบริดโยบ โยบก็ไม่ได้พอใจนะคะกับสิ่งที่เขาได้รับ เขาก็เจ็บปวดเนาะกับสิ่งที่เขาได้รับเขาก็ตั้งคำถามนะว่าที่อย่างพระเจ้าคือคนชอบธรรมต้องมาพบกับสิ่งนี้ต้องมาเจอกับเรื่องอย่างนี้ มาเพียงแต่โยบที่ถามเฮาขนาดเฮาอ่านพระคัมภีร์เฮายังถามเลย เฮายังถามพระเจ้าเลยที่อย่างพระเจ้า รับคำท้าของมารนะ ที่อย่างพระเจ้าเปิดช่องทางให้มารทดสอบโยบที่อย่างพระเจ้าเอารั้วแห่งการปกป้อง ออกไปจากโยบแล้วก็ให้มารเข้ามาทดสอบโยบ แต่พี่น้องคะนี่คือวิธีของพระเจ้านะ เป็นวิธีของพระเจ้าที่พระเจ้าจะริดบางอย่างจะตัดบางอย่างจากชีวิตของโยบเพื่อที่จะอวยพรโยบ คือ เติบโตขึ้น2 เท่า พระเจ้าเป็นวิธีของพระเจ้าที่จะให้โยบได้รับการอวยพรมากขึ้นมาได้เป็นต้นไม้ที่มันชะงักแล้ว นะคงสภาพอย่างนั้นไว้แต่พระเจ้าต้องการที่จะอวยพรมากขึ้น ความก้าวหน้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ถ้ามันปราศจากการเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้ามันจะเกิดขึ้นมาได้ถ้ามันมีการ ปรับความคิดบางอย่างถ้าเราคิดเดิมๆผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นสิ่งเดิมๆนั่นแหละค่ะ บางทีความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ปรับความคิดบางอย่าง เหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับโยบเนี่ยมันก็ทำให้โยบได้ปรับความคิด เมื่อก่อนเขาก็มีความคิดเหมือนเพื่อนของเขาทั้ง3คนเนาะเขาคิดว่าคนที่ทำดีก็ต้องได้ดีแล้วคนที่ทำชั่ว ก็ต้องได้สิ่งนั้น คนนั้นก็จะต้องตอบแทนคนชั่วเมื่อก่อนโยบอาจจะมองคนตัดสินคน จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้น เหมือนที่เพื่อนของโยบมองโยบนั่นหรอค่ะว่าสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นกับโยบมันเป็นเพราะโยบเป็นคนบาปเมื่อก่อนโยบอาจจะคิดอย่างนั้นตัดสินและก็สรุปคนจากสิ่งที่เขามองเห็นแต่ตอนนี้โยบไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะโยบไม่ได้ตัดสินใครจากสิ่งที่เขาได้มองเห็นว่าเขาว่าชีวิตมันซับซ้อนมากกว่านั้นสิ่งที่เห็นจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้จุดจบตรงนี้ก็ได้ นะโยบหูโยบยันหูนะโยบมีการปรับความคิดดังนั้นโยบจะมาสรุปใครนะว่าคนนี้คือคนชอบธรรมเพียงแค่ผลที่มันออกจากชีวิตของเขาเอ๊ะคนนี้ดีคนนี้รวยคนนี้ธุรกิจของเขามั่นคงคนนี้เขาไม่มีปัญหาแสดงว่าเขา ฮักพระเจ้าแสดงว่าเขายำเกรงพระเจ้าหรือคนนี้ โอ้ยเจอวิกฤตคนนี้ขาดทุนธุรกิจกำลังแย่คนนี้มีปัญหาเจอโรคร้ายต่างๆคนนี้ต้องมีบาปบางอย่างซ่อนอยู่คนนี้ต้องทำผิดบางอย่างกับพระเจ้าได้เนาะโยบก็ไม่ได้ตัดสินคนอย่างนั้นด้วยสิ่งที่เขามองเห็นแต่โยบได้รับการปรับความคิดใหม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่เลวร้ายในปัจจุบันมันยังไม่ใช่จุดจบของชีวิตของคนคนนั้น นะมันจะมีจุดจบในอนาคตที่มาถึงมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เสมอไป อนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องค่ะความหวังของเราก็เหมือนกัน ความหวังของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตามองเห็นไม่หรอกค่ะ ความหวังของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเรา วันนี้เรามองเห็นอะไรอย่าง ความหวังของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าวันนี้เงินในบัญชีของเรา ยังมีเพียงพอก่อนสำหรับที่จะ support ตัวเราครอบครัวของเรากี่ปีกี่ปีมันเลยทำให้เรามั่นใจทำให้เรามีความหวังไม่ใช่หรือความหวังเราก็ไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแรงของร่างกายว่าวันนี้เรายังแข็งแรงอยู่เรายังทำงานได้อยู่มันก็เรื่องเป็นความหวังของเราเป็นความมั่นใจของเราก็มาใจ เป็นความหวังของคริสเตียนมาใจอยู่กับสิ่งที่ตามองเห็น ความหวังของเราอยู่ที่พระเจ้าที่มองมาเห็น ถ้าเราเปรียบกับต้นไม้ เนาะต้นไม้เหมือนของโยบเนี่ย ความหวังของต้นไม้ไม่ได้อยู่ที่ใบไม้ ว่าวันนี้ต้นนี้มันยัง โอ้ใบเยอะอยู่มันยังเขียวสดอยู่ โอ้มันยังแข็งแรงอยู่มันเป็นความมั่นใจ มันเป็นความวางใจ มาใจพี่น้องค่ะความวางใจหวังใจของต้นไม้ไม่ได้อยู่ที่ใบไม้ไม่ได้อยู่สิ่งที่มันพ้นดินขึ้นมาแต่ความหวังของมันอยู่ที่ในดินนะอยู่ที่ราก ความหวังของต้นไม้อยู่ที่รากอยู่ที่ตามองมาเห็น วันหนึ่งใบไม้ มันจะร่วง มันจะมีการพลัดใบมันจะมีการสูญเสีย เราทุกคน จะพบกับความเสียใจบางอย่าง จะวิกฤตบางอย่างการสูญเสียบางอย่างจะเกิดขึ้นกับเราดังนั้นเราจะมองความวางใจของเราด้วยตาที่เรามองเห็นเนี่ย มามั่นคงค่ะ มามั่นคง วันหนึ่งความหวังที่เรามองเห็นมันจะร่วง ไปเหมือนใบไม้แต่ ถ้าความหวังของเราอยู่ในดินเนาะรากของเรายังมั่นคงอยู่ในดินความเชื่อ ของเรา ยังมั่นคงอยู่ในพระเจ้า แม้ใบมันบ่เหลือสักใบ แต่เรารู้ว่าเราจะบ่ตายแม่นก็ค่ะ เราจะงอกใหม่เนาะเราจะ ผลิใบขึ้นใหม่ได้เสมอตราบใดก็ตามที่รากเขายังแข็งแรงอยู่รากของเขายังมั่นคงอยู่ สิ่งที่ตามองเห็น มันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดชีวิตอนาคตของเรา ความมั่นคงของเรากับพระเจ้าต่างหากที่จะ เป็นตัวกำหนด ชีวิตของเรา ในพระธรรมโยบนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะในชีวิตของโยบ โยบได้ทนทุกข์1 ปี ในภัยพิบัติที่โยบได้รับหลายคนก็คิดว่าบ่ถึง1 ปีนะคะความทุกข์ยากของโยบที่โยบต้องเจอทั้งการสูญเสียแบบฉับพลันหรือว่าความเจ็บป่วยของโยบที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ประมาณ1 ปี แต่หลังจากที่โยบผ่านพ้น ใบไม้ของโยบร่วงหมดหลังจากนั้นพี่น้องค่ะใบ กิ่งใหม่ เริ่มแตกออก และโยบก็ได้รับการอวยพรเติบโตขึ้นจากเดิม2 เท่าเขามีชีวิตแถม140 ปี เบื้องปลายของโยบดีกว่าเบื้องต้นของโยบ เขาได้เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลนสี่ชั่วอายุคนเติบโต ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า มากขึ้นกว่าเดิม วันนี้สุดท้ายในพระธรรมโยบเนี่ยอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ว่า สิ่งที่ สูญเสียไปในอดีตเนาะความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลว ในอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบัน ที่เรายังเห็นว่าเรายังบ่ เติบโตเรายังมาสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้แต่ว่าอยากจะบอกว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรา เราจะพลิใบขึ้นแห่งครั้งหนึ่งถ้ารากของเรายัง แข็งแรงอยู่ เราจะต่อยอดไปได้ เพราะว่าเราบ่ได้ถูกขุดรากถอนโคนออกไปนะคะ เรายังมีรากอยู่ในดินแล้วก็ความหวังของเรายังบ่สิ้นสุด พระเจ้าจะอวยพรเพียงแต่รอเวลา บางอย่างเท่านั้นอาจจะรอน้ำฝน นะอาจจะรอการรดน้ำบางอย่างแล้วเราก็จะผลิใบขึ้นมานะถ้ารากเรายังอยู่ในดินความเชื่อของเรายังมั่นคงเข้มแข็งอยู่แม้เราจะ ล้มแต่มันจะมาเหยียดยาวนั่นก็ค่ะล้ม7 ครั้งก็จะลุกขึ้น ทุกครั้งเหมือนกัน วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะในพระธรรมโยบวันนี้เราก็จบแล้วในพระธรรมโยบก็ คือแง่คิดบทเรียนแก่เราหลายเรื่องเหมือนกันก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นตัว นะคะในพระธรรมโยบก็ เป็นประโยชน์กับเราเนาะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ